ลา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  นี่มันอะไรเนี่ย มันทางตันแล้วเหรอ ฉันอยากเดินต่อ เฮ้ยพ่อหนุ่ม สนใจสปาเกตตี้ของฉันไหม บอกเลยนะว่ามันอร่อยมาก นะ ลองกินดูดิ ลองกินดู ลอง ลอง ลองสิ ลอง โอ้ น่าสนใจดีนี่ เดี๋ยวผมจะลองควักกระเป๋าตังค์ดู นี่ ไอ้นี่อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ว่าเอาไปก่อนนะ นี่ นี่ มีบาทหนึ่งอะ โอ้โห mamma mia ฉันไม่เอาหรอกนะ อันนี้ให้ฟรีไปเลย ไม่ได้นะครับ มันต้องจ่ายเงิน ไปไหนแล้วอะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณต้องกิน pasta จากอิตาเลียนของฉัน นี่แน่ จอห์นซีน่า ฉันไม่กินแล้ว อย่าตามมา คุณต้องกิน pasta ตอนการขายแบบยุคโควิด กิซ่า หวังว่าฉันจะรอดแล้วนะ
อาจารย์เองตัวเอง
สปาเกตตี้ จัดการมันลูกพ่อ ฉันคิดว่าแกต้องทำได้ ย่า